สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนรายวิชาประวัติศาสตร์ในชั่วโมงแรกของการเรียนออนไลน์ค่ะ ในชั่วโมงแรกนี้เราจะเรียนรู้เรื่องราวของตนเองและครอบครัวกันนะคะ ก่อนเริ่มบทเรียนอาจารย์มีคำถามจะมาถามเด็กๆกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูคำถามกันเลย เด็กๆรู้เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเองและครอบครัวของตัวเองเนี่ยมากน้อยแค่ไหนเอ่ย เด็กๆรู้ไหมว่าตัวเองเกิดวันที่เท่าไหร่ เกิดที่จังหวัดอะไร บ้านอยู่ที่ไหน พ่อแม่ของเด็กๆเนี่ยเป็นคนจังหวัดอะไร แล้วก็ปู่ย่าตายายของเด็กๆเองเนี่ยมีชื่อว่าอะไรรู้ไหมเอ่ย วันนี้อาจารย์มีวิธีสืบค้นเรื่องราวของเราและครอบครัวมาบอกเด็กๆค่ะ ซึ่งวันนี้มีทั้งหมด 2 วิธีไปดูกันเลย วิธีแรกเลยนะคะ คือสอบถามจากผู้ใหญ่ในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นคุณปู่คุณย่า คุณตา คุณยาย คุณพ่อคุณแม่ก็ได้ค่ะ วิธีที่ 2 คือ ดูจากสิ่งของที่เกี่ยวข้อง เช่น สูติบัตรหรือใบเกิด สำเนาทะเบียนบ้าน หรือรูปถ่ายค่ะ ซึ่งสิ่งของเหล่านี้บอกอะไรกับเราบ้างไปดูกันเลย สิ่งแรกนะคะ คือสูติบัตรหรือใบเกิดทำให้เราทราบว่าเราเกิดวันเดือนปีใด เกิดที่โรงพยาบาลใด จังหวัดใด นอกจากนี้ยังบอกน้ำหนักแรกเกิดของเรา บอกชื่อของบิดามารดาด้วยค่ะ ต่อมาคือสำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาทะเบียนบ้านนะคะ จะบอกให้เรารู้เลขที่บ้าน วันเกิด ชื่อพ่อแม่ของสมาชิกในบ้าน เช่น ทะเบียนบ้านของเรา บอกวันเกิด และชื่อพ่อแม่ของเรา ทะเบียนบ้านของพ่อ จะบอกวันเกิด และชื่อพ่อแม่ของพ่อ คือปู่กับย่า ทะเบียนบ้านของแม่ บอกวันเกิดและชื่อพ่อกับแม่ของแม่ คือตากับยายค่ะ ต่อมาคือ ภาพถ่าย ภาพถ่ายนะคะ จะทำให้เราเห็นชีวิตในอดีตที่แตกต่างจากเรา และชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ เช่น ภาพปู่ย่าตายายในเครื่องแต่งกายสมัยก่อน ภาพถ่ายพ่อกับแม่เมื่อสมัยยังเป็นเด็ก ภาพบ้านเก่าของปู่กับย่า ภาพการประกอบอาชีพ เช่น ร้านขายอาหารเก่าของตากับยาย เป็นต้นค่ะ ซึ่งภาพตัวอย่างที่อาจารย์นำมาให้ดูนะคะ เป็นภาพของการเดินทางเด็กๆ เห็นไหมคะว่าในอดีตเนี่ยเขาเดินทางโดยการใช้อะไรเอ่ย เขาเดินทางโดยการใช้เรือ ซึ่งแตกต่างกับยุคปัจจุบัน ที่ปัจจุบันนี้ในการเดินทางเขานิยมใช้อะไรกันคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ในปัจจุบันเขานิยมใช้รถยนต์แทนค่ะ สุดท้ายเลย คือการศึกษาจากสิ่งของเครื่องใช้ที่ตกทอดมาในครอบครัว เช่น ตู้ เตียง พัดลมแบบเก่าค่ะ ซึ่งสิ่งของเหล่านี้จะบอกให้เรารู้ว่าเมื่อก่อนปู่ย่าตายาย พ่อแม่ของเราใช้ชีวิตยังไง บางครั้งก็ช่วยบอกให้เรารู้ว่าประกอบอาชีพอะไร วันนี้เราได้เรียนรู้วิธีการสืบค้นเรื่องราวของเราและครอบครัวไปเรียบร้อยแล้ว หวังว่าเด็กๆจะทราบข้อมูลเกี่ยวกับตัวเด็กๆเอง และคนในครอบครัวเด็กๆเพิ่มมากขึ้นนะคะ ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย